ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการ บุกนะครับ ต่างชาติต่างด้าวนะที่มามั่วสุมกันนะเราใช้คำว่ามั่วสุมนะที่โต๊ะสนุกนะครับ โต๊ะสนุก นะฮะ ผมจะถ่ายสูงไม่ได้นะ เดี๋ยวไปโดนหน้านะ เพราะผมเบลอไม่เป็นนะครับ ผิดไม่ผิดเดี๋ยวค่อยว่ากันเข้ามาแบบถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายค่อยว่ากันนะครับ นี่นะเยอะมากนะผมจะแวบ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 ให้ดูนะ มีข้างในมีหลบมีอะไรอีกเราก็ไปช่วยไม่ได้เพราะเราต้องเฝ้าตรงนี้เพราะมันริมถนนนะ สามารถวิ่งออกได้เลย นะครับสามารถวิ่งออกได้เลย นะ นี่คือการทำงานนะครับที่ พวกเราได้เหน็ดเหนื่อยกันอยู่ทุกวัน <coughs> ทุกวันทุกวันนะ นี่แหละ ประสบความสำเร็จครับหลังจากรอมาครึ่งวัน นะครับรอกันครึ่งวัน รอนี่ก็คือเรานัดรวมตัวกันรวมทั้งเจ้าหน้าที่ปกครองนะครับของคลองหลวงด้วย นะ เจ้าหน้าที่ปกครองคลองหลวงด้วยแล้วก็ทีมของเราด้วยนะครับเราก็รอกันจนได้เวลาอันเหมาะสมนะครับอันเหมาะสมนะ ตอนนี้ผมจะเดินไปตรงอื่นได้แล้วผมน่าจะเดินไปตรงอื่นได้แล้ว นะของหลวงทุ่งหลวงชุดปฏิการทุ่งหลวงนะ
นั่งมันเป็นแถวได้ง่ายๆกัน
โอเคนะเดี๋ยวจะมีอะไรจะไลฟ์ จะถ่ายคลิปนะครับเพราะวันนี้เราไลฟ์สดไม่ได้นะ โอเคนะครับ